หน่อยมันก็เขาวิดีโอเข้าใจบ่
เห็นเลย
เห็นแล้วบ่ล่ะ
ก็กดเบิ่งแกมันสิเข้าจักบ่แล้ว
เขาเบิ่ง
เออมันเข้าแล้วแต่ว่า
ได้
เดี๋ยวนี่
เออแบบนี้เขา
เออ
เอาละ
เกี่ยวข้าวเมาติเอ้ย
เหมือนที่เขาเมา
นี่งามบ่ข้าวเฮาบ่ โอ้ จัดกอข้างพู
เขาไล่เกี่ยวก็ข้าง เขาไล่เกี่ยวก็ข้าง
โอ้
อ่อนได้นี่เฮ้ยคุณนี่
อ่อนก็บ่เอาหาเหลือเอาอันแก่มันแล้วก็พอสองสามกำ มันยังอ่อนกับป้าก่อนไปเกี่ยวอยู่ให้เนาะให้ค่ะ
เออเอาไว้ตัวเอาไว้นั่นนี่จอมซุกจะนอนนี่เกี่ยวโอ้ย
เออ มันงามพอแล้วพอแล้วป้ามัน สิได้มันเออ
เห็นว่าตินี่แนวนี่หันเด้อคนเห็นหน้าสองคนเด้อนี่เด้อ
เขางามบ่
เขางามบ่แหละ ปิดตัวกลางหั่นแหละ